สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกมเดิมเนาะกับ Undawn นะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆอีกแล้วนะครับในส่วนของการเพิ่ม damage นั่นเองนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยถามผมเข้ามานะครับว่าเราสามารถเพิ่ม damage ได้ไหมนะครับผม damage ผมอยู่ที่200 300 กว่าเองนะครับ damage นะครับผมกับคะแนนตัวละครเนี่ยนะครับมันคนละอย่างกันนะครับ damage ที่ผมจะมาสอนเพิ่มก็คือ damage อันนี้นะครับผมซึ่งเป็น damage การโจมตีนั่นเองนะครับผมในช่วงเลเวล50เนี่ยนะครับผมถ้าให้ดีเลยก็ต้อง500ขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ top เซิร์ฟก็จะอยู่ที่ประมาณ600ประมาณ650เนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะต้องอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก500 ขึ้นไปอ่ะนะครับผมก็กำลังดีเนาะนะครับผมนอกจากวิธีที่ผมจะเอ่ยในต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังมีอีกปัจจัยหลายๆอย่างเนาะในการเพิ่ม damage นะครับว่าเราจะเพิ่มได้สูงขนาดไหนนะครับหนึ่งเลยนะครับผมเราต้องมีโชคนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับเราต้องมีโชคด้วยนะครับ2เลยนะครับเราก็ต้องมีตังค์นะครับผมอ่ะนะครับก็ประมาณเท่านี้เนาะก็เอาตามกำลังทรัพย์ของตัวเองนะครับผมเราไม่ต้องไปดัน damage ให้มันเยอะกว่าคนอื่นอย่างเช่นพวก600 700แบบ top เซิร์ฟที่เขาเติมอัดเยอะๆนะครับเราไม่ต้องไปขนาดนั้นเนาะเอาเป็นว่าให้มันอยู่ในเกณฑ์ให้มันสัก500ขึ้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเล่นในโหมด PVP หรือว่า PVE ยิงคนอื่นเข้าได้สบายๆเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีวิธีไหนบ้างนะครับที่เราสามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครของเราได้นั่นเองนะครับจัดไปวิธีแรกเนี่ยนะครับผมก็เป็นวิธีการอัปเกรดพวกปืนของเรานั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่คำว่าเมนูสวมใส่ตรงนี้เนาะ เมนูตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมี ในส่วนของการเสริมแกร่งนะครับการขัดเกลานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของออฟนะครับหรือว่าสถานะนะครับ มาดูอันแรกกันก่อนนะครับสำหรับการเสริมแกร่งนะครับผมปืนหลักเนี่ยนะครับผมเวลาเราอัปเกรดเสริมแกร่งเนี่ยนะครับเขาก็จะบวก damage ขึ้นมาด้วยนะครับผมทีละ1หน่วยนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับสถานะเสริมแกร่งของผมตอนนี้บวก damage อยู่ที่33นะครับถ้าเกิดว่าผมอัปเกรดเสริมแกร่งไปอีกเลเวลนึงเนี่ยผมก็จะได้ damage มาที่34เนาะนะครับในส่วนของการอัปเกรดการเสริมแกร่งอาวุธหลักของเรานั่นเองนะครับอาวุธหนักเนี่ยก็จะเป็นแบบเจาะเกราะเนาะเสริมแกร่งมีดก็จะเป็นในส่วนของการความแข็งแกร่งของทักษะนะครับผมก็ให้เน้นอัพอันนี้นะครับอันแรกเลยนะครับผมซึ่งเป็นการอัปเกรดที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเรานั่นเองอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์เสริมอาวุธปืนนะครับซึ่งอุปกรณ์เสริมอาวุธปืนเนี่ยนะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโดยให้เราเนี่ยนะครับมาอัพตัวนี้นะครับลำกล้องปืนนะครับซึ่งมันบวก damage ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมอัปเกรดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดลำกล้องปืนไปที่เลเวล9เนี่ยนะครับก็จะมี damage เพิ่มขึ้นมาจาก76เป็น92เลยนะครับถือว่าเพิ่มเยอะอยู่นะในส่วนของอาวุธหนักก็เหมือนกันนะครับอาวุธหนักเนี่ยก็ให้เรามาอัปเกรดลำกล้องเหมือนกันนะครับก็จะได้ damage มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะในส่วนของอุปกรณ์ตรงนี้นะครับในเมนูเดียวกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของการขัดเกลานั่นเองนะครับการขัดเกลานะครับผมทุ ทุกๆ3เลเวลเนี่ยนะครับเราจะได้ damage มานะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเซตขัดเกลาของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล12นะครับถ้าเกิดว่าผมอัปเกรดไปเรื่อยๆจนเลเวล15เนี่ยนะครับผมก็จะได้ damage ขึ้นมานะครับจาก44เป็น59นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าอุปกรณ์สวมใส่7ชิ้นต้องมีเลเวลขัดเกลา15หรือมากกว่านะครับแล้วก็จะเป็น1/7นะครับก็คือเลข1เนี่ยนะครับก็คือผมมีเลเวล15แล้ว1อันนะครับอย่างเช่นปืนหลักของผมเนี่ยเลเวล15แล้ว1อันเนาะเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องมาอัปเกรดอะไรก็ได้นะครับในนี้เนี่ยนะครับให้มันขัดเกลาเลเวล15ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมครบ7อันนะครับผมเพื่อนๆก็จะอัพเลเวลขัดเกลาไปที่เลเวล15ได้แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับจาก44เป็น59เนาะโอเคนะครับต่อไปนะครับในส่วนของการเพิ่มออฟนะครับผมหรือว่าการสุ่มสถานะอันนี้เนี่ยนะครับต้องใช้โชคช่วยด้วยนะครับซึ่งสถานะอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีในส่วนของที่มันสามารถเพิ่ม damage ให้กับเราด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของอาวุธหลักนะครับผมแล้วก็จะเป็นถุงมือนะครับ แล้วก็จะเป็นอาวุธหนักนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีในส่วนของโมดูลหลักอันนี้นะครับผมที่เราสามารถสุ่มหาสถานะที่มันเพิ่ม damage ให้กับตัวเราได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดดูได้นะครับผมตัวอย่างนะครับอย่างเช่นปืนหลักของผมเนี่ยเพื่อนๆกดดูตรงคำว่า preview นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกออฟที่มันสามารถเพิ่ม damage ได้นะครับผมอย่างเช่นเกรดสีฟ้าเนี่ยนะครับเราสามารถสุ่มออฟ damage ได้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่12ถึง19นะครับผมตรงนี้เนาะ damage แล้วก็จะมีเป็นเกรดสีม่วงนะครับผมเกรดสีม่วงเนี่ยก็จะสุ่มได้ตั้งแต่24ถึง31เลยนะครับ พวกเสื้อเนี่ยไม่มีนะครับผมออฟที่มันเพิ่ม damage นะครับก็จะเป็นพวกเพิ่มเกราะซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าถุงมือเนี่ยจะมีออฟเพิ่ม damage ด้วยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับมีออฟเพิ่ม damage เนาะแล้วก็อาวุธหนักนะครับอาวุธหนักเนี่ยก็จะมีออฟเพิ่ม damage ด้วยนะครับก็จะมีทั้งเกรดสีฟ้าแล้วก็เกรดสีม่วงเลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับผมเป็นออฟที่สามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวเราได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสุ่มได้ออฟ damage ดีๆนะครับผมยิ่งถ้าเราสุ่มได้ออฟ damage สีม่วงเนี่ยนะครับเราจะมี damage เพิ่มขึ้นไปอีก24ถึง31เลยนะครับการสุ่มออฟเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถสุ่มออฟโดยใช้ตัวนี้นะครับผมสารเคลือบไอออนไนท์นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถ craft ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะซื้อก็ได้เนาะการสุ่มหาออฟเกรดสีม่วงเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับอยู่ที่ดวงเราล้วนๆเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้เนาะนะครับผมแล้วก็โมดูลหลักของโดรนเนี่ยนะครับเราสามารถสุ่มหาออฟก็ได้นะครับผมออฟที่มันบวก damage นั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมออฟอุปกรณ์นะครับที่มันสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวเราได้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับในส่วนของทักษะนั่นเองนะครับ ทักษะเนี่ยเราสามารถอัพทักษะที่มันเพิ่ม damage ให้กับตัวเราได้นะครับผมกดมาที่ทักษะนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่ passive นะครับผมแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมอำนาจการยิงสูงสุดนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดเนี่ยนะครับเขาจะบวก damage ให้กับเรานะครับผมตอนนี้เนี่ย damage ของผมมันบวกอยู่ที่75นะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดมาเนี่ยมันก็จะบวกขึ้นมาเป็น82นั่นเองนะครับตรงนี้นะให้เน้นตรงนี้ไว้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยากให้มี damage เยอะๆนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของฉายานะครับฉายาเนี่ยนะครับสามารถเพิ่ม damage ให้กับตัวเราก็ได้นะครับผมกดมาที่ฉายาเนาะยิ่งถ้าเป็นพวกฉายาที่เราได้มาจากการลง PVP เนี่ยนะครับผมบางฉายาเนี่ยมันจะบวก damage ให้กับตัวเราเยอะมากๆเลยนะครับผมตรงนี้เนาะเขาก็จะมีระบุด้วยนะครับว่าค่าสถานะฉายาเนี่ยเขาบวกอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยบวก damage 5เนาะตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองมากดดูได้นะครับผมมันก็จะมีเยอะนะครับอันนี้บวก9นะครับบางฉายาเนี่ยนะครับก็จำกัดวันนั่นเองนะครับอย่างเช่นฉายาอันนี้นะครับผมเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับก็จะบวก damage อยู่ที่14หน่วยนะครับแต่ว่ามันใช้ได้แค่7วันนั่นเองนะครับฉายาตรงนี้เนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเลเวนนะครับตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นี่นะครับเราสามารถที่จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเรานะครับผมเป็น damage แบบถาวรเลยนะครับโดยเราเนี่ยจะต้องมาทำภารกิจตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็จะมีรายละเอียดบอกเนาะว่าเราอยู่ rank อะไรนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่บรอนเลเวนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีสถานะบอกนะครับว่าบวกในส่วนของ HP 39 บวกเกราะ 33 บวก damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 24 ความแข็งแกร่งของทักษะบวก 16 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น damage ที่เพิ่มให้กับตัวเราแบบถาวรเลยนะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งวิธีการทำเนี่ยนะครับก็จะมีบอกนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างเช่นอันนี้นะครับผมเราจะต้องไปเล่นถนนแห่งความตายนะครับแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยจะต้องมีเลเวลถึง 39 นะครับรวมไปถึงการพิชิตฐานที่มั่นนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับผมทำครบหมดแล้วเนาะแล้วก็เรามาเลือกอัปเกรดหรือว่ากดเลื่อนขั้นนะครับซึ่งการกดเลื่อนขั้นเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้ตราบอลเลเวนด้วยนะครับเป็นตรานี้นะครับซึ่งตรานี้เนี่ยนะครับเราสามารถใช้แต้มการต่อสู้หรือว่าแต้ม PVP แลกได้ฟรีเลยนะครับแล้วก็มาทำ quest พวกนี้ให้มันเสร็จเนาะแล้วก็มาทำการกดเลื่อนขั้นนะครับเพื่อนๆก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผม อันต่อมานะครับที่จะบวก damage ให้กับตัวเรานะครับนั่นก็คือเข็มฉีดตูดนั่นเองนะครับ ซึ่งเข็มฉีดตูดอันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเข็มแบบนี้นะแต่ผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับเข็มฉีดตูดอันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นเข็มฉีดยาเสริมแกร่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะบวก damage แบบถาวรให้กับเรานะครับอย่างเช่นตรงนี้เขาก็จะบวก HP ให้3หน่วย damage เพิ่มมาอีก2หน่วยแล้วก็ความแกร่งของทักษะเพิ่มมาอีก2นะครับซึ่งการที่เราจะได้เข็มฉีดยาอันนี้นะครับเราก็จะต้องมาทำเป็นภารกิจอันนี้นะครับผมโดยเราเนี่ยกดมาที่เมนูความสำเร็จตรงนี้นะครับเราสามารถมาทำภารกิจตรงนี้นะครับผมเน้นทำที่มันได้พวกเข็มฉีดยาอันนี้เนาะนะครับแล้วก็วิธีที่2นะครับผมนั่นก็คือการซื้อจากร้านค้าแต้มสำรวจนั่นเองนะครับกดเข้ามาที่เมนูซื้อขายนะครับจากนั้นเนี่ยก็มาที่ เป็นร้านค้าสำรวจอันนี้นะครับร้านค้าสำรวจอันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นแต้มที่เราสำรวจตามจุดต่างๆของแบบเนี่ยเวลาเราไปเปิดพวกกล่องเนี่ยเราจะได้แต้มหรือว่าเหรียญพวกนี้มาเนาะเราก็สามารถที่จะเอามาซื้อพวกนี้ได้นั่นเองนะครับเป็นเข็มฉีดยานะครับที่จะคอยบวก damage บวกเลือดบวกความแกร่งของทักษะให้กับเรานั่นเองเนาะก็จะแบ่งไปตามด่านต่างๆเนาะนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของการเพิ่ม damage นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมลืมอะไรหรือว่าผมไม่รู้อะไรเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับว่ามันมีอีกวิธีไหนบ้างนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของการเพิ่ม damage นะครับผม ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นวิธีการเพิ่ม damage นะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับผมนะครับผมประมาณเท่านี้เนาะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ดวงเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่การขยันของเพื่อนๆด้วยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับว่าเราขยันเราก็ไม่สามารถที่จะสู้คนที่เขาอัดเข้าไปหนักๆได้นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็ลองมาทำตามกันดูเนาะนะครับเอาแค่มันได้500ขึ้นไปก็พอแล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นนะครับคนอื่นเนี่ยจะ 600-700 ก็ช่างเขานะครับอันนั้นเขาเติมเขาอัดหนักนะครับผมซึ่งเขาแบบสุ่มหาออฟที่มันแบบบวกออฟเยอะๆนะฮะประมาณเท่านี้ละกันเนาะนะครับผมสำหรับวิธีการเพิ่มออฟนะครับผมสำหรับวิธีการเพิ่ม damage นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับในส่วนของการเพิ่ม damage นะครับที่มีเพื่อนๆเนี่ยถามผมเข้ามานะครับ โอเคนะครับหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ